อัมเหหิ กินจีกตวาอิเมภิกขูปลาเปตุง อันว่าอันเราทั้งหลาย กระทำซึ่งอะไรอะไร ยังภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ให้หนีไป วัตติย่อมควรอิติดังนี้ ตาเทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายเหล่านั้น อารพิงสุเริ่มแล้ว ชินนะศีสานิกพันธานิทเสตุงจา เพื่ออันแสดงซึ่งซากศพทั้งหลาย ผู้มีศีรษะอันขาดแล้วด้วย อมุรสาสทัง ภิกขุสาเวตุง จา เพื่ออันยังภิกษุทั้งหลายให้ฟัง ซึ่งเสียงแห่งอมนุษย์ด้วย รัตติฐานะทิวาฐานาเนสุจาเอวะ ในที่เป็นที่พักในกลางคืนและที่เป็นที่พักในกลางวันทั้งหลายด้วยนั่นเทียว จังกัมมนะโกตีสุจา ในที่สุดแห่งที่เป็นที่จงกรมทั้งหลายด้วย เตสุเหล่านั้นเตสุเหล่านั้น โรคานว่าโรคทั้งหลาย คิปิตากาสาทโย ตัวนี้รอเรือไม่มีนะครับเกินมาตัวหนึ่งนะครับ มีโรคจามและโรคไอเป็นต้นประวัติจริงสู่เป็นไปทั่วแล้วภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลาย เตภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ปุชิตวาถามแล้วอัญญมัญญังซึ่งกันและกันว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุกิงอันว่าอะไร รุจติย่อมเสียดแทงตุยหังแก่ท่าน กิงอันว่าอะไรรุจติย่อมเสียดแทงตุยหังแก่ท่านอิติดังนี้ วัตวากล่าวแล้วว่า คีปิตาโรโคอันว่าโรคจามรุจติย่อมเสียดแทงไมหังแก่เรา กาโสอันว่าโรคไอรุจติย่อมเสียดแทงไมหังแก่เราอิติดังนี้